ชาวลพบุรีเตรียมชุดไทยให้พร้อมเคาะแล้วเปิดงานวัง 13-22 กุมภาพันธ์ 2569 นี้ งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครั้งที่ 38 ประจำปี 2569 วันที่ 21 ตุลาคม 2568 เวลา 9:30 น.ที่ห้องประชุมทานตะวันชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดลพบุรี นายปรัชญา เปปะตัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานการประชุมเตรียมการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี 2569 ครั้งที่ 38 โดยมีว่าที่ร้อยตรีทรงพล แป้นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี นายประยูร สิริวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ส่วนราชการคณะกรรมการจัดงานและภาคเอกชนสื่อมวลชนเข้าร่วมการประชุม โดยการประชุมในครั้งนี้เพื่อหารือและเตรียมการดำเนินงานของภาคส่วนต่างๆ ในการเตรียมความพร้อมจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี 2569 ระหว่างวันที่ 13 ถึง 22 กุมภาพันธ์ 2569 นี้ ณ พระนารายณ์ราชนิเวศน์และโบราณสถานใกล้เคียง โดยจะมีพิธีเปิดในวันเสาร์ที่ 14 กุมภาพันธ์ 2569 กิจกรรมภายในงานประกอบด้วยการบวงสรวงสมเด็จพระนารายณ์มหาราชขบวนแห่ประวัติศาสตร์ การแสดงประวัติศาสตร์จินตนาการลานวัฒนธรรม การแสดงหมากรุกคนละครลิงทหารวังเปลี่ยนเวร การแต่งไทยจดทะเบียนสมรส นิทรรศการตำรับโอสถพระนารายณ์ นิทรรศการสมเด็จพระนารายณ์มหาราชลานวิถีไทยตลาดย้อนยุคตลาดต้องชม การแสดงบนเวทีกลาง การแสดงละครลิงไหว้พระเสริมบารมีวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ การแสดงระบำลพบุรีบนพระปรางสามยอด การแสดงหมากรุกคนเป็นต้น ในปีนี้มีการประดับไฟโบราณสถานทั้งภายใน พระนารายณ์ราชนิเวศน์และโบราณสถานข้างเคียงที่สวยงามยิ่งใหญ่ โดยเปิดให้ชมฟรีตลอดทั้ง 10 วัน 10 คืน ทั้งนี้บริเวณพระนารายณ์ราชนิเวศน์จะเปิดให้รับชมดังนี้วันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี เปิดตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 22:30 น.วันศุกร์และเสาร์อาทิตย์เปิดตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 23:30 น.นอกจากนี้ภายในงานยังคงเป็นความเอกลักษณ์ของงานคือนุ่งโจงห่มสบายการแต่งชุดไทยทั้งเมือง เพื่อรำลึกถึงองค์สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ผู้ทรงสร้างความเจริญให้กับเมืองลพบุรี พระองค์ทรงสร้างเมืองลพบุรีให้เป็นราชธานีแห่งที่สองและเสด็จสวรรคตณเมืองลพบุรี อีกทั้งสร้างบรรยากาศความคึกคักความตื่นตาตื่นใจ ทั้งยังเป็นการอนุรักษ์ฟื้นฟูและสืบสานศิลปะวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของไทยอีกด้วย ในการนี้จะมีการจัดกิจกรรมก่อนการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี 2569 ได้แก่ การเดินรณรงค์ชวนชาวลพบุรีพร้อมใจแต่งไทยทั้งเมือง พิธีขอพระบรมราชานุญาตจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช การจัดกิจกรรมแต่งไทยสายย่อและไฮไลท์สำคัญคือการแถลงข่าวงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี 2569 จึงขอเชิญชวนชาวลพบุรีแต่งกายด้วยชุดไทยเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์การจัดงาน และการเป็นเจ้าบ้านที่ดีพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะไปร่วมงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครั้งที่ 38 ในระหว่างวันที่ 13 ถึง 22 กุมภาพันธ์ 2569 นี้ ขอขอบคุณภาพข่าวจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี รายการสาระดีๆลพบุรีสนธยาศรีดีดำเนินรายการ สวัสดีครับ
ลพบุรีเมืองนี้มากมีตำนาน คนเก่าเราขานรุ่งเรืองมานับพันปี ก่อนยุคสุโขทัยสมัยทวารวดี หลักฐานยังมีปรางแขกแต่สามพระการ ลพบุรีเมืองนี้ก่อนเคยใหญ่โต ชื่อเมืองละโว ชาติของครอบครองมานาน วัดมหาธาตุปรางสามยอดเด่นเป็นพยาน ขอมทิ้งถิ่นฐานจึงตกทอดมาเป็นของไทย ต่อมาอยุธยารุ่งโรจน์พระนารายณ์ทรงโปรดสร้างเมืองลพบุรีขึ้นใหม่ ยกเป็นเมืองหลวงสำรองเกิดของเกรียงไกล พระราชวังสร้างไว้กว้างใหญ่สดใสเรื่องรอง ลพบุรีเมืองนี้รุ่งเรืองเรื่อยมา ทั้งการศึกษาการค้าและการปกครอง อุตสาหกรรมเกษตรกรรมข้าวน้ำเนืองนอง มหาชนแส่ซองแผ่นดินทองสมเด็จพระนารายณ์